สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับคลิป Skincare Routine นะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ Skincare Routine ปกตินะคะ เพราะว่า Skincare ที่กบเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือถูกและดีหมดเลยนะคะ คัดมาแล้วว่าดีจริง no sponsor นะคะ ดังนั้นอ่ะตามกันได้เลยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทากันเลยดีกว่าเนาะสกินแคร์ที่กบเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบวันเบาๆกบก็จะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ คือทาแล้วก็อยู่บ้านนั่งทำงานที่บ้านเนาะ อันนี้กบเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะ คือหลังล้างหน้าเนี่ยกบก็จะใช้เป็นน้ำตบก่อนเป็นอันดับแรกเนาะเพื่อให้ผิวของเราชุ่มชื้นเนาะซึ่งจริงๆเราเนี่ยเรื่องความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะของผิวที่สวยผิวที่สุขภาพดีนะคะกบก็จะใช้เป็น hadalabo นะคะ สูตรที่กบใช้ประจำนะก็จะเป็น hadalabo ขวดสีขาว จะบอกเป็นน้ำตบที่กบชอบแล้วก็ใช้ประจำนะเพราะว่าราคาย่อมเยานะและใช้เรารู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื้นดูสุขภาพดีนะคะ ได้อยู่ในหมวดถูกและดีด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นไซส์ 170 ml เนี่ย ปกติมันจะประมาณ 500 กว่าบาท แต่ว่าทุกคนต้องไปซื้อช่วงเซลล์ แล้วก็เขาเซลล์บ่อยด้วยนะ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ และใช้ได้นานมาก อันนี้ดีนะทุกคนเขามี hyaluronic acid นะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ผิวนะคะ ให้ผิวชุ่มชื้นยาวนานนะ ไม่ระคายเคืองผิวด้วยคือกบเป็นคนที่ผิวแบบแพ้ง่าย แล้วก็ผิวแห้งมากนะคะ ใช้นี้แล้วก็คือลดอาการผิวแห้งไปได้เยอะมากเลยดี จากน้ำตบนะคะ กบจะใช้ตัวนี้กบก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านี่เรียงลำดับผิดหรือเปล่าเพราะมันความเหลวความใสมันพอๆกันเลยนะคะ จริงๆอาจจะใช้สลับกันก็ได้นะ อันนี้คือ Skin 1004 Madagascar Centella Ampoule นะคะ ก็จะเป็นแอมพูที่เหมือนช่วยบำรุงผิวที่มีปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะเลยนะ ตัวนี้กบใช้มาประมาณปีหนึ่งกบรู้สึกว่าใช้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาใช้รู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงขึ้น ไม่ค่อยเป็นสิวนะ แล้วก็จากคนที่แบบมีอาการแพ้ง่ายๆ เป็นผื่นง่ายๆ เป็นสิวง่ายๆ ก็ดีขึ้นเยอะ ถ้าใครไม่ได้ใช้น้ำตบแบบเมื่อกี้ก็คือหลังล้างหน้าใช้โทนเนอร์แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงเช้าใช่ปะกบล้างหน้าเสร็จกบก็ไม่ได้ใช้โทนเนอร์นะคะ วันนี้เป็นวันขี้เกียจขี้เกียจก็ใช้อะไรแบบนี้ไปเลย คือผิวชุ่มชื้นนะ แล้วก็อันเนี้ยค่า pH เขาจะเป็นกรดอ่อนๆ อยู่ที่ประมาณ 5.5 ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับสภาพผิวของเรานะคะ อะไรที่ใช้แล้วแบบช่วยเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แพ้ง่ายอย่างเงี้ยสำหรับกบก็คือใช้ได้แล้วนะ โอเคแล้วนะ ที่เหลือก็คือเป็นผลพลอยได้ อันนี้ดีนะ ราคาไม่แรงเลย แล้วก็ใช้ได้นานด้วย ใช้นิดเดียวเอง ต่อไปเป็นอายครีมที่ถูกและดี แล้วก็อยากแนะนำมากๆเลยแอบเชียร์มาหลายรอบแล้วนะรีวิวไปในเพจหลายรอบมากแล้วนะคะก็คืออันนี้นะคะ Himalaya Under Eye Cream นะคะ อายครีมตัวนี้จะเป็นอายครีมที่กบอะชอบซื้อมาใช้ทาสลับกับพวก counter brand อะไรอย่างเงี้ย counter brand เราก็ใช้ใช่ป่ะแต่ว่าบางทีอะก็จะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากประหยัดอะไรอย่างเงี้ยอยากทาโดยที่ไม่ต้องคิดมากนะคะอันนี้ก็คือซื้อมาแบบใช้โดยไม่เสียดายเลยโบกได้เลยนะคะโบกไปได้เลยเพราะนี่คือไซส์ 15 ml ราคาแค่100เดียวเองอะถูกมากเลยนะเป็นอายครีมที่กบรู้สึกว่าถูกและดีอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่ากบเป็นภูมิแพ้หนักๆแล้วก็จะใต้ตาดำด้วยความที่เป็นภูมิแพ้เราก็จะขยี้ตาเยอะใช่ไหมใต้ตาก็จะมีแบบริ้วรอยเหี่ยวๆจางๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้คือช่วยได้นะช่วยได้แบบค่อนข้างดีเลยอะความแพนด้าหายไปนะช่วยลดความคล้ำรอบดวงตาไปได้เยอะมากเลยนะดีมากๆเลยแล้วก็เป็นสมุนไพรอินเดียด้วย กบว่ามันช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้เยอะมากนะคะอันนี้เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคือเกลี่ยง่ายซึมง่ายแล้วก็ช่วยให้ผิวรอบดวงตาของเราชุ่มชื้นด้วยเวลาทาก็ใช้นิ้วนางนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวแบบ นิ้วอื่นนะแรงมันจะเยอะแล้วเวลาเราทาแล้วมันจะแบบทำให้รอบดวงตาของเรามีริ้วรอยได้แล้วก็เป็นคนมือหนักมากทุกคนก็จะพยายามใช้นิ้วนางนะต่อไปนะคะอันนี้ดีดีทุกคนก็คือ Merci Vit C Serum นะคะผมเคยรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะคือกบแบบเป็นคนที่ชอบใช้วิตซีทุกคนเพราะรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วหน้ามันใสแล้วแบบพวกริ้วรอยจุดด่างดำรอยสิวอะไรเงี้ยมันหายเร็วดีนะคะแต่ว่าวิตซีที่แบบราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพดีอะแต่อันเนี้ยคือกบชอบมากดีมากนะคะกลิ่นจะเหมือนส้มเลยอะใช้เรารู้สึกว่ามันช่วยให้ผิวอะกระจ่างใสแล้วก็พวกรอยดำต่างๆมันหายไปค่อนข้างเร็วเลยนะอย่างพวกรอยสิวจากแมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันจะแบบชอบทิ้งรอยบนใบหน้าจางลงเร็วมากนะคะแล้วก็ผิวกระจ่างใสดีคือถ้าใช้เป็นประจำมันจะรู้สึกเลยว่าผิวจะใสขึ้นแล้วก็พวกจุดด่างดำจะดูจางลงรูขุมขนจะกระชับใครที่รูขุมขนกว้างๆนะช่วยได้นะคะแล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นนะคะก็คือจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยปกติอย่างเวลาใช้วิตซีอ่ะผิวมันจะแห้งๆแต่ว่าอันนี้ดีนะคะใช้แล้วผิวไม่แห้งหาซื้อได้ที่เซเว่นด้วยนะราคาน่าจะ59 บาทที่เซเว่นแต่เดี๋ยวกบจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเผื่อใครแบบว่าอยากสั่งออนไลน์นะถูกและดีอันต่อไปนะคะก็คือเบอร์โนวาเจลนะจะเป็นเจลว่านหางจระเข้ที่กบแบบว่าชอบมากนะคะราคามันโอเคเลยไม่แพงแล้วก็ใช้ดีนะ ส่วนผสมของเขาก็จะเป็นว่านหางจระเข้ใบบัวบกแล้วก็แตงกวานะคะใบบัวบกเนี่ยก็คือช่วยสมานแผลแล้วก็ลดอาการอักเสบของผิวนะคะแล้วก็แตงกวาเนี่ยจะช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นไม่หยาบกร้านแล้วก็กระจ่างใสนะคะก็คือรวมๆก็ดีมากเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวที่กบแนะนำสำหรับคนที่แบบเป็นสิวแพ้ง่ายหรือคนที่กำลังรักษาสิวอยู่แล้วอยากแบบบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะใช้อันนี้ก็คือดีนะคะมันไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ด้วยเนาะก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆเลยนะคะ ทาไปเลย เบอร์โนวาเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กบจะแนะนำให้น้องๆเด็กๆที่ถามกันเข้ามาว่าแบบพี่กบผมเป็นสิวหนูเป็นสิวอะไรเงี้ยทำยังไงนะคะก็อันเนี้ยทาบำรุงไว้นะคะคือบางคนเนี่ยมัวแต่ไปรักษาสิวจนแบบลืมบำรุงผิวหน้าแล้วปล่อยให้ผิวแห้งไม่ชุ่มชื้นนะคะอันนั้นก็เดี๋ยวจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกยังไงระหว่างที่รักษาสิวก็คือทาบำรุงเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็ดีใช้เป็นประจำทุกวันก็แบบเหมือนไม่ค่อยทำให้เกิดสิวไม่อุดตันด้วย แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแผลเป็นก็หายเร็วด้วยราคาย่อมเยานะไซส์เนี่ย25 กรัมเนี่ยราคาจะประมาณ 7-80 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ทาครีมกันแดดนะคะกลุ่มก็จะชอบใช้อเนซ่าขวดสีฟ้าเนี่ยนะคะ SPF 35 PA บวกบวกบวกอันนี้ถือว่าถูกและดีไหมอ่ะคือราคาที่ซื้อมาจะประมาณ700กว่าบาทนะคะถือว่าไม่แพงนะสำหรับไซส์60 ml นะคือใช้ได้นานมากเลยอ่ะเนื้อก็จะเป็นอย่างเงี้ยขาวๆฟ้าๆอ่อนๆนะคะ ยังไงก็ต้องทาทุกคนอยู่บ้านก็ต้องทานะเพราะว่าอยู่บ้านมันก็เจอแสงอยู่ดีเดี๋ยวนี่ก็คือนั่งทำงานใช่ปะอยู่หน้าจอคอมก็โดนแสงอยู่ดีนะคะ ต่อไปก็จะต้องทาปากนะทุกคน Lucas Papaw Ointment นะคะอันนี้เป็น balm ขี้ผึ้งจากออสเตรเลียนะคะคือเนื้อเขาก็จะเป็นขี้ผึ้งเลยแหละ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีติดบ้าน สำคัญมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ได้แบบครอบจักรวาลมากเลยทุกคนแต่กบอะเอามาทาปากทุกวันเลยเพราะว่าทาแล้วปากไม่แห้งไม่แตกไม่ลอกเลยนะ ปากชุ่มชื้นมากนะคะใครที่มีปัญหาปากแตกปากลอกดื่มน้ำน้อยแล้วปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยทานี้แล้วแบบดีเลยหรือว่าใครที่เพิ่งเป็นสิวนะคันๆแดงๆนิดนึงอะทาไปก็คือวันเดียวยุบเลยทาไปนะตื่นมานี่แบบยุบเลยนะคะหรือใครเป็นหนองเนี่ยมันก็จะแห้งเร็วนอกจากนี้ก็คือยุงกัดหรือว่าแมลงกัดเป็นตุ่มเป็นผื่นคันนะคะทาไปก็หายคันแล้วก็ไม่เป็นแผลคือใช้ได้หมดเลยตั้งแต่เรื่องความสวยความงามไปจนแผลแบบน้ำร้อนลวกไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยได้หมดเลยนะหรือถ้าใครแบบข้อศอกด้านหัวเข่าด้านตะตุ่มด้านอะไรอย่างเงี้ยทาเป็นประจำเนี่ยผิวบริเวณนั้นมันจะนุ่มเนียนขึ้นเยอะมากเลยนะคะกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันดีขนาดนี้แล้วมันแบบดีใช้ได้ผลทุกอย่างเลยนะแล้วราคามันถูกมากทุกคน25 กรัมเนี่ยนะหลอดเท่านี้ก็คือ200กว่าบาทแต่คือซื้อมาก็เอาไว้ใช้ทำทุกอย่างได้เลยนะคะคุ้มมาก อันนี้สุดท้ายละสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือเป็นแป้งนะคะเหมือนทาอะไรทุกอย่างไปหน้ามันก็จะมีความหนึบๆนิดนึงนะก็ต้องทาแป้งนิดนึงนะคะผมก็จะใช้ Pond's Magic BB Powder นะคะคือ Pond's BB เนี่ยมันใช้ดีมากจริงนะทุกคนคือเมื่อก่อนไม่เคยใช้เลยนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนมีบล็อกเกอร์จีนหรือเกาหลีสักอย่างอะที่เขารีวิวว่าดีมากๆแล้วเหมือนเวลานักท่องเที่ยวมาเมืองไทยอ่ะเขาก็จะมาเหมาซื้อกันไปใช่ปะแล้วผมก็เคยไปเดินซูเปอร์แล้วผมก็เจอคนหนึ่งเขาก็แบบกวาดไปหมด shelf เลยก็แบบได้มาอันนึงแล้วพอมาลองใช้แล้วก็แบบเฮ้ยดี ดีจริงๆทุกคนราคาก็ย่อมเยาไม่กี่สิบบาทเลยอะนี่คือแบบไม่ต้องใช้แปรงไม่ต้องใช้แรงสิ้นใช้มือนะคะ แต่ว่าถ้าใคร makeup จริงจังอะแล้วใช้ตัวนี้ก็เอาแปรงปัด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 นะ แต่คือมันใช้แล้วหน้าแบบเนียนกริบเลยอะทุกคนแล้วก็คุมมันมากใครที่หน้ามันออกไปทั้งวันเนี่ยนะคะหน้าไม่มันไม่วาวเลิศอยู่นะ อันเนี้ยเขาจะเป็นแป้งฝุ่นผสม BB นะคะ เนื้อละเอียดมากเลยอะเมื่อกี้ตอนทาก็คือเนื้อละเอียดมันจะไม่เหมือนแบบแป้งฝุ่นปกตินะ คุมมันใช้แล้วหน้าแบบไม่วอกไม่ลอย แล้วก็ดูแบบไม่ได้ขาวโบ๊ะอะปกติอะพวกแบบแป้งผสม BB ที่ราคาประมาณเนี้ยหลาย ๆ แบรนด์ที่เคยใช้นะใช้แล้วก็แบบหน้าลอยขึ้นมาเลยนะทั้งที่กบแบบเป็นคนที่ผิวขาวมากด้วยนะทุกคนกบก็รู้สึกว่ามันใช้ยากเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยสาวๆก็จะแบบผิวสองสีผิวแบบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยน่าจะใช้ยากแต่อันเนี้ยคือเพื่อนๆที่แบบผิวแทนๆผิวคล้ำอะไรเงี้ยเขาใช้ก็คือโอเคเลยนะหน้าไม่ลอยไม่เทาแน่นอนจบไปแล้วสำหรับ Skincare Routine ที่แบบถูกและดีราคาย่อมเยาซื้อตามได้แน่นอนกระเป๋าไม่ฉีกกระเป๋าไม่แหกนะคะ คือตอนนี้ถึงแม้เศรษฐกิจเนี่ยจะไม่ดีเศรษฐกิจจะพังนะแต่หน้าเราจะพังไม่ได้นะคนหน้าเราต้องดีต้องสวยไว้ก่อนนะอ่ะใครที่แบบอยากลองตัวไหนไปลองซื้อตามกันได้เลยรับรองว่าใช้ดีทุกตัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
One day we'll zap away bell sounds to kiss.